นิมิตชีวิตเกิด
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่กาโมและกาเอื้อยอายนะคะ ช่องดูดีมีสาระเด้อ ขอบคุณค่ะ เต้นหน้าฮ้านบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮ้านบุญบ้านเฮาหมอลำเยาเฮาลูกบอลนำกันเต้นหน้าฮ้านบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮ้านบุญบ้านเฮาหมอลำเยาเฮาลูกเต้นนำกัน หน้าฮ้านหมอลำจำได้หรือเปล่าก่อนวันมา เฮาคืนบุญพาป่าเต้นกันง่ายงองฉลองการกลับนาหมู่เฮาสัญญาสิกลับมาทุกปี กินแล้วจังนี้หากินเมืองใหญ่แยกย้ายกันไปตามเส้นทางที่มีทำงานไกลถิ่นหวังกินดีอยู่ดี ครั้งหนึ่งปีมีนัดกันที่บ้านเฮา เต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวเฮาลงก่อนนำกัน เต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวเฮาลงเต้นนำกัน ขอบคุณนะคะ ดนตรีฮาวเสียงกลองก้องพานดนตรีฮาวเสียงกลองก้องพานลุกขึ้นเต้นหน้าฮานลืมโลกสัวข้าวยาวเจ้ายาวและเสียงพิณเจ้ายาวยาวเจ้ายาวและเสียงแคนเจ้ายาว สิ่งรับขวัญเฮาให้พอแต่ความงดงาม รับขวัญหมู่เฮาให้พอแต่ความงดงาม เอาขอเสียงคนมักมวนนะจ๊ะ ด้านหน้าว่ายังไงคะ สวัสดีค่ะ I love you เต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมู่เฮาลูกก่อนนำกัน เต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมู่เฮาลงเต้นนำกัน หน้าฮานหมอลำจำได้หรือเปล่าฝากถึงหมู่เฮาอยู่บ้านใดก็ตามกลับเมื่อยามบ้านให้ถือเป็นงานประจำถึงยามฟังลำอย่าลืมคำสัญญาพอบุญพาป้าก่อนหน้าฮานนำกันเฮ็ดบุญพาป้าเต้นหน้าฮานนำกัน เต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมู่เฮาลูกก่อนนำกัน เต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาเต้นหน้าฮานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมู่เฮาลูกเต้นนำกันหมอลำยาวหมู่เฮาลูกก่อนนำกันหมอลำยาวหมู่เฮาลูกเต้นนำกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า อุ้ยจะแม่นมวนคักมวนแน่เนาะ ค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึง FC บ้านน้องอุ๋งอิงน้ำเด้อค่ะเด้อ เอาสวดๆให้เจ้าของน้ำแน่ เมื่อยบ่เมื่อยบ่ อย่าเฝ้าเมื่อยอย่าเฝ้าเมาเด้ออยู่น้ำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายนะคะ ฝากสู่สายใยน้ำแน่กันแล้วกันค่ะ เจ้าของต้นฉบับกอดน้องให้แน่นๆแล้วก็ตัวผัวว่าจังใด <laughs> ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในย เรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบอ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตอนแฟนอาย กะยานน้องอายในเด้อ มอบพิเศษสำหรับผู้ใดที่มักขี่ตัวนะคะเด้อ <laughs> ก็สิถือกับเจ้าของเนาะเอาผู้บ่าวสำหน่อยส่งเสียงจากบาทได้แล้ว สาวรุ่นใหญ่อยู่ไหนขอเสียงเนี่ยจ้า อุ้ยสาวรุ่นใหญ่ยังโสดขอเสียงเนี่ยค่ะ เนี่ย มือนี้ขอให้พ่อเนื้อคู่กลับไปเด้อเอาอีกหนึ่งผลงานเพลงพิเศษพิเศษมอบสำหรับสาวรุ่นใหญ่ใจแตกของเฮานะคะ บอกลามาเด็กค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องทั้งหลายสดนำเด้อค่ะ จังแม่นผู้ดีอาจลาดขออนุญาตเบาน้ำได้บ่18แล้วไปนอ จังแม่นรอละบาดใจเอื้อยลายบ่ได้มาคุกคามแต่เอื้อยกำลังตามหาหวานใจ กลับมาแก้ไปดูแลเบิ่งใหม่จากใจผู้เฒ่า70จังแม่นตาสั่งตาแพงกันได้ บอกลาอยากได้อย่างเอินที่รักให้เอื้อยชื่นใจแน่ บักมาหน่อยคนดี ส่งเลขบัญชีมาให้เอื้อยทำแม่เอื้อยนี่ล่ะสิขอเป็นหักแท้เว้าจากใจมาแก่คนนี้ บักลามาเด็กจังแม่นถึงสเปคเอื้อยคักแน่ เป็นวาสนามาแก่ ยิ้มให้แน่พอให้เอื้อยใจฟู เห็นว่าเอื้อยเกิดก่อนก็อยากให้ลองเปิดใจเบิ่งดู บักน้อยๆมาเป็นตาฮักแท้สู I love you บักมาหน่อย ที่รัก กะจังแม่นมาเห็นหน้าบอกน้อยๆมันต่อใจเอื้อยสันเป็นตะลากเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเกินต้านเกินต้านเกินต้านนะฮะเกินต้านเกินต้านยอมแล้วบักลาในเอ้ยอายุบ่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดที่ดินบ้านรถและยกให้ได้ขอแค่มีใจก็พอแล้ว ก็พอแล้ว อันนี้ก็บอกลาน้อยได้เนาะ บอกลาใหญ่มีบ่ ขอบคุณค่ะ จังแม่นแต่สั่งแต่แพงคันใดเป็นแฟนเอื้อยพร้อมโอนสุยา บอกล่าอยากได้หยังเอินที่รักเอื้อยชื่นใจแน่ บอกมาหน่อยคนดี ส่งเลขบัญชีมาให้เอื้อยทำแม่เอื้อยนี่ล่ะสิขอเป็นหักแท้ เว้าจากใจมาแก้คนนี้ บอกลามาเด็กยังไม่ถึงสเปคเอ้ยคักแน่ เป็นวาสนามาแน่ ยิ้มให้แน่พอให้เอ้ยใจฟู เห็นว่าเอ้ยเกิดก่อน ก็อยากให้ลองเปิดใจเบิ่งดู บักน้อยๆมาเป็นตาฮักแท้สู I love you บักมาน้อยที่รัก ขอบคุณค่ะ กะจังแม่นมาเห็นหน้าบอกน้อยๆมาต่อยใจไก่สันเป็นตาลากก็ไปเลี้ยงอยู่บ้านเกินต้านเกินต้านเกินต้านนะฮักเกินต้านเกินต้านยอมแพ้บอกลาน้อยเอ้ยเอาอยู่คนเดียวใส่เดียวได้หมดที่ดินบัตรรถก็ยกให้ได้ขอแค่มีใจก็พอแล้ว ก็พอแล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจมากๆนะคะลำลำรวยๆสุขคนนะคะ มันม้วนกันต่อจ้า